มาแป๊บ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 เดี๋ยวอะไรให้ดู ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ นิวโนดเองนะฮะ วันนี้มาแล้วครับผมกลับมาเจอกันวันนี้นะครับ นิว ตั้งใจจะมาดู เป็นเขาเรียกเป็นสารคดีชีวิตลิซ่า โอ้โห พอพูดสารคดีก็ดูจริงจังเข้าไปเลย มีคนทักมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ว่าอยากให้ react อันนี้นะฮะ เป็นLALISA A Documentary Film ครับผมที่มีแฟนคลับทำให้ลิซ่าเขาอัพมา 6 วันแล้วนะฮะ ตอนที่นิวอัดคลิปคนดู 930,000 คนแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย นิวก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันแล้วกัน ใครที่ดูไปแล้วก็มาดูพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ
ตอนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้น ของทุกคนที่ทุกคนมีความฝันของตัวเอง
อันนี้คำพูดใน Youth with You นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นในความฝัน
มันก็คงจะมี อุปสรรคต่างๆมากมายค่ะที่ทุกคนอาจจะไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะก็คืออยากจะให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำให้เต็มที่
I want to be one of part of them. I want to be a K-pop artist.
คำพูดของคนที่มีฝัน
ให้ทุกคนทำความฝันของทุกคนให้สำเร็จ
และทำฝันตัวเองสำเร็จ ลิซ่าลิซ่าลิซ่า โอ้โห ตอนอายุ12 ขวบ ภาพแตกมากจุด3 GP มาก
น่ะ
ครูก้อย
ร้องยังเด็ก ฟันแบบยังขึ้นไม่ครบอ่ะ ไม่เคยที่จะหยุดเรียนแล้วก็
ภาพเก่าหาดูยากนะเนี่ย
ทุกชั่วโมงที่เดินเข้ามา
ใครจะไปคิดเนาะ
หนูอยากจะไปเกาหลีหนูอยาก
เนี่ย
Stand My
เด็กผู้หญิงคนนี้
ตั้งเนื้อเพลงใช่ไหมคะ
คือ pop star
เนื้อเพลงที่เขาเอามาหน้าปกหรืออะไรแฟ้มอะทุกอย่างเป็นเกาหลี
ตาครูก้อยเปล่ง
In Thailand, I always listen to K-pop songs.
ประกายมาก ตอนพูดถึงลิซ่า แต่ movement เขาดีแต่ตอนนั้นแล้วนะ การจับไมค์การ movement อุ๊ย hot issue
พอวันหนึ่งที่
เติร์ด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 
ค่ายของที่เกาหลีอะ
Thankfully, the YG, they have an audition in Thailand.
Looking forward to the audition,
YG มาออดิชั่นที่ประเทศไทย
and find an autograph. We just held an open audition. She was one.
อันนี้ทีมงานที่มาอยู่วันนั้น โอ้ นี่ วันออดิชั่น
Yeah, she
ปกติก่อนนั้นเนี่ยเราเคยเห็นแต่ภาพนิ่งเนาะที่เป็นชุดที่ลิซ่าตัดผมสั้นๆนะไปออดิชั่นอะ
เนี่ยแล้วพอไป
She beat 3,999 people in her audition.
ความ center แต่เด็ก นี่ movement เขา ดีตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
I remember she jumped off of the stage and like
ว่า การอย่างที่บอกการจับไมค์การขยับตัวอะไรอย่างเงี้ย
face, whoa,
เนาะ
she has her neck. I'm like,
เออเออเออ
she is confident.
สปอนเซอร์ได้เต็มๆมันเนี่ย ไอ การตีลังกาพิฆาต
คืออยู่ในห้องเรียนเนี่ยนะลิซ่ายังทำ
ขายาวมาก
แบบ อยู่บนเวที
โอ้โห ขาเล็กมาก
She had this quality, she was very confident
เออ แล้วเขาเป็นคนเต้นได้หลายแนวเนาะ เต้นท่ายากคือสามารถ เออเออเออมาแล้วมาแล้วตีลังกามาแล้วเออโค้งมรณะต้องมา
ละสายตาจากเด็กคนนี้ไม่ได้เลย
ละสายตาไม่ได้จริงๆครับครูก้อย
คือครูก้อยไม่ได้เข้าข้างลูกศิษย์นะไม่ได้มาพูดเพราะว่าตอนนี้เขาดังมีชื่อเสียงแต่ครูก้อยพูดเพราะว่าตอนนั้นอ่ะครูก็อยากมองเขาตลอดเลยสายตามัน
เออ
คือเขาแบบ
อันนี้น่าชัดมากว่านี่คือลิซ่า อ๋อตามประกวด LG
She had the passion in wanting to do this,
Entertainer Right.
and it was really legit and real.
V ซาคู เขาทำดีได้ดูเพลินนะเนี่ย อันนี้สำคัญคลิปนี้สำคัญเปิดตัวเลยตอนอายุ16
워낙 너무 하고 싶었으 니까
ไม่บอกชื่อแซ่ใดๆทั้งสิ้นในคลิปนี้
후회 없 은 것 같아요.
She came to a new country at age of 14,
ลด แต่เป็นคลิปที่ทรงพลังมากเลยนะคลิปเนี้ย
far from her parents,
คือเราได้ เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้แบบใครวะอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้เต้น
and to live alone. She endured all the pain and overcame every obstacle
สะบัดมาก พอยิ่งรู้ว่าเป็นเด็กไทยอ่ะมันยิ่งเพิ่มความน่า สนใจ
in a different country
เอาตรงนะตอนนั้นนะที่ดูอ่ะ
all herself.
ก็อึ้งนิดนึงว่าเฮ้ยนี่คือเด็กไทยเหรอแต่ว่ายังไม่ได้อินขนาดนั้นนึกออกปะอันนี้คือส่วนตัวของนิวนะคือเคยเห็นคลิปนี้มาตั้งนานแล้วแหละว่าอ๋อนี่คือเด็กไทยเห็นเขาแชร์กันในแบบกระทู้พันทิปสมัยก่อน
때 의사소 통 하나도 안 했어요.
ดูสิตั้งแต่ผมสั้นน่ะ ดูสิ
그때는
จนผมยาวมาเรื่อยๆ
말이 안 통하니까. 그리고 뭐지, 회사에서
โอ้ดูดิ
저 랑 영어로 쓰지 말래요.
โธ่
한국어 빨리 늘어야 돼가 지고.
อ่ะโดนบอกว่า ห้ามพูดอังกฤษ
This girl had a dream.
พูดเกาหลีแน่อ่ะ blah blah blah
Nothing was gonna stop her.
So long.
โอ้โหคลิปนี้คือ ส่งพลัง double เข้าไปอีก
오늘
อันนี้วันเปิดตัววันแรก
YG 신인 그룹
จำได้ว่าแต่ละคนเนี่ย <laughs> วันแถลงข่าวเนี่ยคือทุกคนดูเรียบร้อยมากเลยอะ สุดๆไปเลยอะ ยิ่งลิซ่านี่คือแบบพูดน้อยแต่ดูลุคแรกนี่คือแบบ ดูจึ้งมากเลยนะ
5 years of training.
ลุควันเปิดตัวเขาอะ
I have
ดูง่ายๆเลยนะจากคลิปเนี่ยคลิปที่แบบ ตั้งแต่เป็น trainee 12 16ป่ะ
It might be hard, but it's worth it.
16จนมาใกล้จะเดบิวต์จนวันเดบิวต์เห็นปะพัฒนาการคือแบบก้าวกระโดดมากอะด้วยลุคด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุคนี่คือ fierce มาก คือ girl crush แบบสุดๆอะ แต่ตรงนี้สวยแต่นิวชอบลุคเปิดตัวของทั้ง4คนนะ ดูเป็นโอ s คูลดูอะ
안녕 하 세요.
เป็นโอ s คูลดีอะฮะดูเป็นแบบ ดูแบบดูชิคอะดูเก๋อะ
의 회원 멤버들과
นี่ไงดูไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่
하게 되 어서 너무 떨리고 기대돼요.
ตอน MV Boombayah Whistle
She has that million-dollar smile.
Playing with Fire Stay
She just has this glow, she has this energy, she has this charm, and it just comes out at you.
มาชีมาจา รอม ตุดูตุดู ถุงมือเขียว Kill This Love
감사합니다.
น่ารัก แหน่ไลฟ์วันเปิดตัว ไลฟ์แรกป่ะ ร้องไห้เลยร้องไห้ทั้งหมดอะแต่จีซูไม่ร้องไห้นะจำได้ไหมนี่เติร์ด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 
One person
เติร์ดเติร์ด
that you cannot take your eyes off.
เติร์ดเนี่ยถ่ายตาพิฆาต
Lisa has.
โอ้โห โชว์นี้คือสุดอะ แล้วลิซ่าเป็นคนแบบ
Lisa has that quality
ยิ่งมัดผมนะ
that you cannot take your eyes off of her when she is on stage.
แล้วปล่อยหน้ามา ทรงเนี้ย สวย แต่ทรงนี้ก็สวย คือเป็นคนเปลี่ยนทรงผมบ่อยมากแล้วก็ เอาอยู่ทุกลุคเลยอันนี้ผมยาวตรงก็สวย ดูดิ แต่หนูชอบเนี่ยอย่างเงี้ย ทำเป็นโพนี่อ่ะนี่ว่าทรงโพนี่เหมาะกับลิซ่า ถ้ามีแบบโซโล่เนาะอยากให้แบบเป็นลุคเนี่ยลุคที่แบบเป็นโพนี่อ่ะ นี่ดูเพลินมากเลยนะ ดูมาประมาณ 6-7 นาทีแล้วแบบ เขาใส่ sound ดีนี่ว่า มันทำให้เราดูได้เรื่อยๆเลยอะ แล้ววางไทม์ไลน์เรื่องดี นี่คือเรื่องผลงานความสำเร็จ
She was born to do this.
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
That's why she's so popular. That is why people go crazy for her.
เขาเป็นคนยิ้มสดใสด้วยอลิซ่า เป็นคนแบบยิ้มอะ เป็นคนได้หลายลุคอะเนี่ยว่า ความแบบ ambassador ความเป็นเซเลบริตี้ต้องมาแล้วซีลีนนะฮะ อันนี้ดูเท่เนาะ งานเนี้ยดูแบบ ดูเหมือนราชินีกูลนะ <laughs> ดูดิได้ไปเจอกับคนที่เป็นวงการแฟชั่นอะ คือเป็นความพัฒนาจากแบบ pop star ข้ามขั้นอีกขั้นหนึ่งแล้วอะคือการเป็นเซเลบริตี้อะ คนตามเต็มเลย
Bien, elle danse bien.
น่าปลื้มใจเนาะ ดูดิ คือมากกว่าการชอบคือชอบแล้วแสดงออกว่าชอบนึกออกปะ แล้วเขาเป็นคนได้หลายลุคมากเลยอะลิซ่า คือจะคิ้วก็ได้คิ้วนู่นน่ารักน่ารักคือทำหน้านิ่งๆก็ดู fierce นึกออกปะ เฮ้ยดูความกล้องอะ
From Blackpink, so nice to
รุมเต็มไปหมด ดูดิ ความติ่งความติ่ง แล้วเคยเป็นหนึ่งในนั้นที่เราไปยืนกรี๊ดอยู่ <laughs> แล้วเขาจะความรู้สึกทุกคนตรงนั้นเลยอ่ะแบบตื่นเต้นที่เจอลิซ่านึกออกมา ยิ่งถ้าแบบลิซ่าได้ยินคนพูดภาษาไทยนะเขาจะยิ่งหันมานึกออกปะลิซ่าอย่างเงี้ยแบบสำเนียงไม่ใช่ลิซ่าแบบลิซ่าอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาก็รู้ว่าเฮ้ยนี่คือสำเนียงไทยเขาก็จะหันนะ อย่างตอนที่นิวไปอินชอนอย่างเงี้ย พอเรียกลิซ่าลิซ่าอย่างเงี้ยก็หันมาเลยอะแบบมันน่ารักอะ คือแล้วบลิงไทยอยู่ทุกมุมโลกจริงๆนะ อ่านงานพราด้าล่าสุด งานพราด้าชอบนี่มากเลยอะ ที่เขาขึ้น IG Story แล้วให้น้องรีวิวลุคตัวเองวันนั้นนะเออน่ารักดี ผมดำตัดกับชุดทอง ดนตรีดีอีกแล้วโอ้อันนี้งานหลักงานหลัก งานหลักคือการออกนิตยสารขึ้นปกนิตยสารไทยแฟชั่น งาน brand ambassador Moonshot ต้องมาอาดิดาสต้องมี Bvlgari เนี่ย Penshoppe
Lisa is a queen.
เกมต่างๆลับ <laughs> โอ้โห ซอมบี้ปะเนี่ยไม่ใช่นะ ดูดิ ดูความตื่นเต้นของคนอะ เป็นเราเราก็ตื่นเต้นปะ ตอนนั้น โถเขาไม่ถึงเหรอลูก Greg Rapper Greg Dancer อ๋อ ค <laughs> ลิปนี้ลด ตอนนี้มาไทยแล้วนิวจำได้ นี่นิวก็ไปมานะงานนี้
Lisa is going to be one of the greatest pop stars.
ใช่ อ่ะใครอยากดู vlog นะงานนี้นะไปดูได้เลยข้างล่างนะครับ ทำมาให้ดูด้วยวันแรกอ่ะอันนี้มาเมืองไทยครั้งแรกกับ Moonshot งานนี้นิวก็ไปเหมือนกัน นิวก็ไปเกาะกงดูที่เซ็นทรัลเวิลด์ เป็นการเจอลิซ่าครั้งแรกด้วยงานนั้น ที่ลิซ่ามาไทยครั้งแรกจำได้ใช่ป่ะ ที่ใส่ชุดแบบดอกไม้เยอะๆอ่ะ ก็ไปตามดูตามคิดด้วยล่ะ <laughs> ใครจะไปนึกอ่ะ เราไปตามคิดเขาด้วยวะ
There's no place in this world for racism.
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้
Sorry.
โอ้ อ่ะ เปลี่ยน mood and tone แล้วนะคลิปเนี้ย จากความตื่นเต้นเมื่อกี้เนี้ย ความแบบชื่อเสียงต่างๆอ๋อเขาเปลี่ยนมาแบบ
Korean netizens who started bashing Lisa
เรื่อง การบูลลี่อะไรอย่างงี้ปะ
appearance at award shows to just
คือตอนเนี้ย เหมือนซับภาษาอะไรไม่รู้มันทับกับทับซับภาษาอังกฤษอยู่เนี่ย
Put yourself in her shoes.
ต้องเพ่งอ่ะนะฮะ
So there's obviously always going to be people that try to knock you down.
ก็คือการที่แบบลงกระแสข่าวต่างๆ
Yelled at. It's different to be
ความมีชื่อเสียงเนาะ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นดาบสองคมแหละ
But when you're
มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ
saying these awful things,
มีคนรัก
kind of tough.
ก็ต้องมีคนไม่รัก
The house in the morning.
แต่มันอยู่ที่ว่า จะจัดการกับไอ้ความ เกลียดชังหรือความไม่รักของคนกลุ่มนี้ยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งนิวว่าลิซ่าน่าจะรับมือได้ดีนะ นิวว่า YG อ่ะไม่ได้สอนแค่แบบการเต้นการร้องการเป็นแบบ entertainer หรอก นิวว่าสอนเรื่องแบบจิตใจด้วยอ่ะ สอนเรื่องแบบ จะรับมือยังไงกับชื่อเสียง จะรับมือยังไงกับ การมีคนรักเยอะๆ จะรับมือยังไงกับการที่มีคนไม่ชอบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนิวว่าเขาน่าจะสอนเรื่องนี้ด้วย อ่ะนี่ไงเข้าเรื่อง respect ลิซ่าละ ที่เป็นข่าวมาเมื่อปีก่อน ที่มีคนมาว่าน้องใช่ไหม
Things are seen in a more positive
ตอนนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
These people were trying to accomplish has
และหลังจากนั้นคือ
support for Lisa is off
มันก็มีหลายๆแฮชแท็กคือ respect ทั้งวงเลยอะแต่ละคนจะมีเรื่องราวของตัวเองมีความดราม่าแบบว่าที่น้องทั้ง4คนคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่มีคนอื่นแบบมาว่าให้ร้ายตลอด แล้วทุกคนก็ช่วยกัน respect Blackpink ทั้งหมดเลยทุกคน
Trending worldwide.
อ่ะนี่เป็นโมริโทนอีกละ เมื่อกี้จากเศร้าๆจากมีความดราม่ากลายมาเป็นความสดใสอีกแล้ว
อะไร
เอานะ อาจจะสื่อว่าเป็นแบบฟ้าหลังฝนอะไรอย่างเงี้ย
Always gonna be thousands of people supporting you.
<laughs>
There's so many, there are millions of people who love you.
สุดท้ายแล้วนี่ว่าลิซ่าก็มีความเข้มแข็งในตัวเองอยู่เยอะมากๆเหมือนกัน เข้มแข็งในที่นี้หมายถึงว่าเข้มแข็งแบบ ในมุมของการรับมือกับคอมเมนต์ต่าง
อาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็พยายามจะพูด
ๆเย้
อยากพูดให้ทุกคนฟังแต่ก็ Thank you again so much, Blinks. We love you ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นั่นแหละพูดไม่เก่งแต่ก็พยายามพูดอ่ะตอนนี้มาไทย
했는데 지가 아니라고. 근데 아, 그건 맞네.
นั่นน่ะมีความขี้เล่นเนาะสังเกตเนาะลิซ่าจะมีความขี้เล่นกับทีมงานของเขาเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ท่อนตะกวาตะกวาละฝายาแน่เลยเนี่ย ทิ้งมือเนี่ย
She's a good person. That's what she is. She's a once in a generation gem. She's only scratching the surface of what she's going to do.
Generation.
You can tell. She's going to inspire millions of people around the world.
다시 태어난다면 뭐로 태어나고 싶어?
그냥 나.
ใช่คำว่า beauty เป็นยังไงครับ
อ๋อจริงๆแล้วสำหรับหนู beauty มันแปลว่าแบบ
คลิปจากพี่เอวราวุธนะฮะที่สัมภาษณ์
คือแต่ละคนหน้าก็จะไม่เหมือนกัน
ลิซ่า
ก็จะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกัน
อืม ต้อง
เรื่องความสวย
หนูคิดว่า beauty มันมาด้วยจากภายในอะค่ะแบบมาด้วยจาก
อืม
inner มากกว่า
อ่า คือมันจะออกมาเอง
ถ้าเรามั่นใจถ้าเราแบบเฮ้ยฉันว่าฉันสวยในแบบของฉัน อันนั้นก็คือ beauty ค่ะ
นั่นก็คือ beauty แล้ว
คือน้องลิซ่า
อ่า
เหมือนแบบ อย่างเงี้ยแบบพอเห็นเรา
พี่โบแวนด้าครับน้องมะลิ
ในระดับโลกอย่างเขาจะใส่ใจความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ
อ๋อเหมือนที่น้องได้ไปเจอกับลิซ่า
คือโบไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟน มากๆพอได้สัมผัสจริงๆแล้วแบบ
ตอนนั้น ที่สละสิทธิ์ในฐานะเซเลบริตี้ไม่ไปเจอรอบแรกแล้ว
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะสำหรับ ที่แบบมีความพยายาม
แต่พอรอบหลัง
จะทำอะไร
เหมือนกับลิซ่าชวนน้องมา
ตรงนี้แล้วคือมันผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วอะสิ่งที่ทำให้คนรักหนูมากขึ้น
ความน่ารักเนาะ ของลิซ่า
คือตัวหนูอะมีความน่ารักมีความรื่นเริง
เสียงครูก้อยอ่ะเนี่ย
ทุกคนรัก
แบมแบม
คือผมรู้จักพี่ลิฟมาตั้งแต่
<laughs> งานนี้เราก็มา AIS
เพราะฉะนั้นคือผมรู้ว่าพี่ลิฟคืออะไรพี่ลิฟเป็นคนที่แบบ
<laughs> คลิปนี้คลิปในตำนานของจริงแบมแบมลิซ่าเนี่ย คือ อันนี้ตอน
ลิซ่าอยาก
ร้องไห้กับจดหมายจีซูในรายการทหารนั้น
얼른 돌아와서 나 랑 맛 있는
โธ่น้องเล็กของวงมักเน
가자.
่
사랑해. 웃는 얼굴로.
โมเมนต์นั้นก็คงคิดถึงพี่ๆอะเนาะคงแบบคิดถึงวง
You guys should be very proud of Lalisa.
อ๋ออันนี้วันจะจบคอนเสิร์ตจบทัวร์ที่ไทย
She's been strong to let everybody know it's okay. We'll take care of
น่ารัก
ขอบคุณที่
อืม
ให้
โรเซ่
ที่ดีกับพวกเรา
ขอขอบคุณที่ให้ energy ที่ดีกับพวกเรา คือกลุ่มนี้คือน่ารักคือวันสุดท้ายของคอนเสิร์ตอะวันท้ายๆอะ
ของเรา
นางเล็กของเรา เขาพยายามพูดภาษาไทยอะ
좀 편안하게 해주는
แล้วแบบ มันคือความตั้งใจของทั้งจีซูทั้งโรเซ่ทั้งเจนนี่ที่แบบ พยายามพูดภาษาไทยสื่อสารภาษาไทยให้แบบ ให้ลิซ่าฟังให้แฟนๆที่เมืองไทยฟัง แล้วแบบ นิวชอบที่เจนนี่พูดบนเวทีวันนั้นที่ประมาณว่าบอกว่าทุกคนไม่ต้องห่วงลิซ่าเลยนะพวกเราจะแบบดูแลลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ อุ้ยมันขนลุกอะ เออแบบ
시작하자마자
ไม่รู้ดิรู้สึกขนลุกอะคุณแม่ นิวรู้สึกว่ารู้สึกได้ถึงความผูกพันของสี่คนเนี้ยที่แบบ เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอะแล้วเขาก็จะจับมือไปด้วยกันอย่างเงี้ย ตลอดไป นะขอร้อง ใน Blackpink House อ๋อนี่มี part ครอบครัว นี่คนทำคลิปนี้เก่งมากเลยนะ หาฟุตเก่งมากเลยอะ แล้วประเด็นครอบคลุมหมดเลยนะ ตั้งแต่แบบความมีชื่อเสียง จุดเริ่มต้น ความพยายามการเป็นนักร้อง ความสำเร็จ อ๋อ งานนี้ที่ลิซ่ามาไทยครั้งแรก นี่นิวปล่อยหมัดแบบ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 เดี๋ยวอะไรให้ดู นี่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 เราไปงานนี้มาเราได้นี่มา แล้วคนที่ไปงานนั้นนิวเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ได้นะฮะ เป็นโปสเตอร์ Moonshot X Lisa ที่เขามาครั้งแรกมาไทยครั้งแรก เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว นี่นะครับเย่แล้วประทับใจมากที่แบบ
ว่า เหมือนแบบว่าเป็นคน
ทุกคนร้องเพลงแบบ Stay ให้ลิซ่าเป็นแบบเซอร์ไพรส์อะ
หนึ่งที่อยากจะ ประสบความสำเร็จ ตอนเนี้ยเราเป็นไอดอลคนนั้นทำให้เขาแบบ
เก่งมากๆค่ะ แล้วก็
ประโยคนี้ดีเนาะ
ถ้าคุณฝันว่าคุณอยากจะเป็นจริงๆอ่ะหนูเชื่อว่าทำได้เพราะว่า
ตัวลิซ่าก็มีไอดอลของตัวเอง แต่วันเนี้ยลิซ่ากลับกลายเป็นไอดอลให้กับน้องๆในรุ่นนี้และในรุ่นต่อๆไป คงเป็นแบบความภาคภูมิใจของตัวเองอีกอย่างหนึ่งเนาะ เป็นแบบนาทีที่ยิ่งใหญ่ อ๋อนี่สิ่งที่แฟนๆอยากบอกกับลิซ่า
He is a girl with a beautiful smile,
แฟนจากอินโดนีเซีย
beautiful eyes.
part สุดท้ายของคลิปก็เป็นการให้กำลังใจ แล้วก็เป็นการอวยพรลิซ่า วันเกิด We love you และลิซ่า yeah I ก็ love you นะ Bring and Lily <laughs> ดูแล้วประทับใจอ่ะ อ๋อจบแล้ว โอ้โหปรบมือให้กับคนตัดต่อครับผม อ่านว่าอะไรอ่ะ ทินเอ็กลิซ่า Happy Birthday ลาลิสามโนบาล อ๋อทำให้ในแบบว่าวันเกิด โอ้โห นิวเชื่อว่านี่คือ หนึ่งในของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในปีนี้ของลิซ่า คือสารคดีชุดนี้ Documentary Films อันนี้เลยอ่ะ คือ มันแบบว่า อย่างที่นิวบอกอ่ะ มันมีความรวบรวมหลาย moment มากๆ แต่แบบคนตัดต่อเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วเขาวางไทม์ไลน์เรื่องดีฮะทุกคนฮะ คือเขาแบบวาง mood and tone อารมณ์ การใส่ sound ใส่จังหวะอะไรอย่างเงี้ยนิวว่าคือเขาตั้งใจมากๆเลยนะ แล้วแบบ การจะเอาฟุตแต่ละอันนะมาแบบ มาซอยต่อกันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ นี่ที่สำคัญนี่เราได้เห็น moment ในงานนี้อ่ะพอดีเลยเห็นไหมภาพขึ้นมาตอนลิซ่าร้องไห้ ลิซ่าร้องไห้กับเพลง Stay ที่แฟนๆร่วมกันร้อง แล้วร้องคือพอเป็นท่อนเกาหลีทุกคนจะงึมงำงึมงำแต่พอท่อน Stay with me ทุกคนร้องได้หมดเลยกับท่อนลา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 เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ที่สำคัญนี่ Youth with You EP 9 เพิ่งไปไล่ดูไม่มีลิซ่าไม่มีโมเมนต์ลิซ่าเลย แล้วก็ เราแบบว่าจำชื่อ แล้วก็เหมือนกับจำ moment ของน้องๆในรายการไม่ค่อยได้ไงก็เลยแบบไม่กล้าจะ react เท่าไหร่นะฮะ หรือว่าใครที่อยากดู New React นะฮะ ใน Youth with You EP 9 ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับผม อ่ะ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายครับ